นักบินทอดทิ้งภรรยานานถึงเจ็ดปี แต่แล้วในงานเลี้ยงหรูเธอปรากฏตัวขึ้นในชุดแดงราวกับเปลวไฟ ไม่เพียงแค่สวยสง่า เธอยังมากับชายหนุ่มผู้เป็นหมอใหญ่และ CEO ที่ทุกคนเกรงขาม สายตาของนักบินเต็มไปด้วยไฟคลั่ง ความลับที่ถูกซ่อนเอาไว้ตลอดเจ็ดปีจะปะทุออกมาอย่างไร และบทสรุปของความรักอันบิดเบี้ยวครั้งนี้ จะจบลงด้วยน้ำตาหรือความพินาศ นักบินหนุ่มยืนอยู่ในงานเลี้ยงหรูกลางโรงแรมชั้นสูง แสงไฟระยิบระยับสะท้อนกระจกใสทั่วห้อง เสียงเครื่องดนตรีบรรเลงคลอเบาๆ แขกผู้คนแต่งกายสง่างามเดินสวนกันไปมา เขาเงยหน้าขึ้น หัวใจเหมือนหยุดเต้นในวินาทีนั้น เธอภรรยาที่เขาเคยทอดทิ้งเมื่อเจ็ดปีก่อน ปรากฏตัวขึ้นอย่างสง่างาม ชุดราตรีสีแดงสดแนบเรือนร่าง ทุกสายตาในห้องจับจ้องไปที่เธอ ริมฝีปากของเธอยกยิ้มเล็กน้อย แต่สายตากลับเย็นชา ส่งตรงมาที่เขาเพียงผู้เดียว กลิ่นน้ำหอมลอยอวน แต่ปลายจมูกของเขาอย่างแรง ทำให้ความทรงจำเก่าๆไหลกลับมา เหมือนคมมีดกรีดกลางอก ข้างกายของเธอ ชายหนุ่มในชุดสูทดำเดินเคียงข้าง ใบหน้าเฉียบคมท่าทีมั่นคง เขาคือหมอผู้ทรงอิทธิพล CEO หนุ่มที่ทุกคนรู้จัก เสียงกระซิบจากผู้ร่วมงานดังขึ้น เธอคือภรรยาของนักบินคนนั้นไม่ใช่หรือ ทำไมถึงมากับหมอใหญ่ที่เป็น CEO ได้ นักบินรู้สึกเลือดสูบฉีดทั่วร่าง มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ แววตาของเขาแดงก่ำ ความโกรธความเสียใจและความคลั่ง ผสมปนจนแทบระเบิดออกมา หญิงสาวหันมาสบตาอีกครั้ง สายตาเธอนิ่ง แต่คำพูดที่เปล่งออกมากลับเฉือนใจเขา นี่คือคนที่ฉันเลือก และเขาคือคนที่รักฉันจริง บรรยากาศรอบกายพลันเงียบลง นักบินได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเองเต้นแรง เสียงหายใจขาดห้วงของตนเอง เหมือนทุกสิ่งถูกกลืนหายไปในความมืด เขาก้าวไปข้างหน้า แต่ร่างกลับสั่นสะท้าน ดวงตาต้องมองเธอในชุดแดง พร้อมเปลวไฟแห่งความคลั่งที่ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ เขาพยายามฝืนยิ้ม แต่ริมฝีปากกลับกระตุกอย่างไม่เป็นธรรมชาติ เสียงหัวเราะแหบพร่าหลุดออกมา เหมือนเสียงคนที่กำลังจมดิ่งสู่เหวลึก แขกหลายคนเหลียวมอง กระซิบซ่อนคำวิจารณ์ บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนห้องทั้งห้องแคบลงทุกวินาที แสงไฟจากโคมระย้าเหนือศีรษะ ทอประกายสว่างจัดจ้า แต่สำหรับเขา ทุกอย่างกลับมัวหมอง เหมือนม่านหมอกบดบังสายตา หญิงสาวในชุดแดง เดินเคียงข้างซีโอหนุ่มอย่างภาคภูมิ เสียงส้นรองเท้าสูงกระทบพื้นหินอ่อน ก้องสะท้อนชัดเจนราวกับตอกย้ำหัวใจของเขา นักบินยืนนิ่ง กล้ามเนื้อใบหน้าแข็งเกร็ง เขารู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ไหลซึมตามแผ่นหลัง ทุกก้าวเดินของเธอ เหมือนกรีดลึกลงไปในจิตวิญญาณ เจ็ดปีที่ฉันทนรอ น้ำเสียงของเธอสะท้อนก้อง แม้พูดเพียงเบาๆ แต่กลับแทงทะลุเข้าไปในใจเขา วันนี้ฉันเลือกแล้ว และไม่มีที่ว่างให้เธออีกต่อไป หัวใจนักบินกระตุกแรง เสียงหัวใจของเขาดังประหลาด ราวกับเครื่องยนต์ที่สั่นสะท้านก่อนระเบิด สายตาทุกคู่ในห้องจับจ้องมาที่เขา เหมือนกำลังมองสัตว์ป่าที่ใกล้เสียการควบคุม เขาหอบหายใจถี่ เสียงหายใจดังสะท้อนในอก ปลายนิ้วสั่น มือกำแก้วไวน์แน่นจนแก้วส่งเสียงแตกร้าว ไวน์สีแดงไหลซึมเปรอะมือ เหมือนเลือดสดที่นองออกมาไม่หยุด ทุกคนถอยห่าง ทว่ามีบางสายตายังคงจ้องมอง ดวงตาเย็นเยือกของเธอ ที่มองเขาราวกับคนแปลกหน้า สายตาที่เต็มไปด้วยความตัดขาด ไม่เหลือแม้เศษเสี้ยวของความรักในอดีต ในวินาทีนั้น เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบแตกสลาย เสียงดนตรีที่เคยบรรเลง กลายเป็นเสียงแหลมบาดหู แสงไฟที่เคยส่องสว่าง กลับกลายเป็นเปลวเพลิงที่เผาไหม้ดวงตา นักบินก้าวออกมาข้างหน้า ความโกรธและความเจ็บปวดพุ่งพล่าน ดวงตาของเขาแดงฉาน เหมือนสัตว์บาดเจ็บที่พร้อมขย่ำทุกสิ่งตรงหน้า เสียงสะอื้นแผ่วบางดังจากแขกผู้หญิงบางคน ขณะที่ชายหนุ่มในชุดสูทดำก้าวมาขวางตรงหน้าเธอ ท่าทีสงบนิ่งแต่เต็มไปด้วยอำนาจ แววตาคมเฉือนเฉียบ มองนักบินอย่างท้าทาย บรรยากาศในห้องพลันตึงเครียด ราวกับพายุที่กำลังจะปะทุในทุกวินาที และนักบินก็เหมือนคนที่ใกล้จะสูญเสียทุกสิ่ง ทั้งสติทั้งหัวใจ จนเหลือเพียงความคลั่งที่พร้อมจะระเบิดออกมา เสียงแตกของแก้วไวน์ยังคงก้องอยู่ในห้องโถง เศษแก้วเล็กๆร่วงกระจายบนพื้น สะท้อนแสงระยิบระยับเหมือนเศษดวงดาวที่แตกสลาย ไวน์แดงไหลเป็นทางยาว เหมือนเลือดที่เจิ่งนองบนสนามรบ นักบินหอบหายใจแรง ดวงตาของเขาจับต้องไปยังชายหนุ่มที่ยืนขวางหน้า ทุกอนูของอากาศรอบกาย เหมือนถูกบีบอัดจนแทบแตกเป็นเสียง หัวใจของเขาเต้นถี่ เสียงดังสะท้อนในหูราวกับระฆังที่ไม่หยุดตี เธอยืนอยู่ข้างหลังซีอีโอหนุ่ม แสงไฟส่องให้ชุดแดงของเธอสว่างราวกับเปลวไฟ ริมฝีปากเธอขยับเล็กน้อย แต่สายตากลับไม่ละไปจากเขาเลย สายตานั้นชัดเจน ไม่เหลือความอ่อนโยนไม่เหลือการให้อภัย เหลือเพียงความเด็ดเดี่ยวที่ทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน แขกผู้มีเกียรติหลายคนรีบเบือนหน้าหนี บางคนก้าวถอยหลัง บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากระซิบกระซาบ บรรยากาศหรูหราเปลี่ยนเป็นสนามประลองอารมณ์ ที่กำลังจะลุกเป็นไฟ นักบินกัดฟันจนกรามขึ้นสันนูน เจ็ดปีเธอกล้าทำแบบนี้กับฉันหรือ เสียงของเขาแหบพร่า สั่นสะท้านไปทั้งห้อง คล้ายเสียงคำรามของสัตว์ที่ถูกขัง ซี อี โอ หนุ่มยกมือขึ้นเล็กน้อย แววตาสงบเย็นแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เจ็ดปีที่เธอไม่อยู่ เธอไม่เห็นหรือว่าใครคือคนที่อยู่เคียงข้างเธอจริง คำพูดนั้นชัดเจนและหนักแน่น เหมือนหินก้อนใหญ่ตกลงมากลางใจนักบิน เลือดในกายเขาพุ่งพล่าน มือที่เปื้อนไวน์แดงสั่นระริก เขาก้าวไปอีกก้าว เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังก้อง เหมือนค้อนที่ทุบลงบนศีรษะของทุกคนในห้อง หญิงสาวสูดลมหายใจลึก แววตาเธอไม่หวั่นไหว เธอก้าวออกมายืนเคียงข้าง CEO หนุ่ม เสียงกระซิบของเธอชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน วันนี้ฉันคือภรรยาของเขา และฉันไม่หันกลับไปอีกแล้ว เสียงรอบข้างเงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงดนตรีที่เคยบรรเลง ทุกอย่างราวกับหยุดนิ่ง เพื่อรอวินาทีที่พลังคลั่งของนักบินจะปะทุออกมา เขาหัวเราะเสียงต่ำ เสียงหัวเราะนั้นชวนขนลุก เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความบ้าคลั่ง ถ้าเธอเลือกแล้ว ฉันจะทำให้เธอเสียใจที่ตัดสินใจแบบนี้ ร่างของเขาสั่นสะท้าน แขกหลายคนตะโกนห้าม บางคนรีบวิ่งไปเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย แต่ในสายตาของเขา ไม่มีใครสำคัญอีกต่อไป มีเพียงเธอในชุดแดง และชายที่ยืนอยู่ข้างเธอเท่านั้น ห้องโถงที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้กลับกลายเป็นเวทีที่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นไวน์และกลิ่นกลัว และหัวใจของนักบินกำลังแตกสลายจนไม่เหลือซาก พร้อมที่จะระเบิดเป็นพายุที่ไม่มีใครหยุดได้ นักบินยืนนิ่งอยู่กลางห้อง แววตาแดงฉานของเขากวาดมองไปรอบๆ ทุกคนต่างเบือนหน้าหนี ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะสบตา บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ราวกับลมหายใจของแขกทุกคนถูกกักขังไว้ เสียงรองเท้าของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดังขึ้น พวกเขารีบก้าวเข้ามาใกล้ แต่ก็ชะงักเมื่อเห็นนักบินยกมือขึ้น ท่าทีเหมือนคนที่พร้อมจะระเบิดอารมณ์ทุกเมื่อ เสี้ยววินาทีนั้น ไม่มีใครกล้าเสี่ยงแตะต้องเขา นักบินหัวเราะเสียงต่ำอีกครั้ง เสียงหัวเราะสะท้อนก้องไปทั่วห้อง เหมือนเสียงของคนที่กำลังสูญเสียสติ ริมฝีปากของเขาเปื้อนรอยยิ้มบิดเบี้ยว เจ็ดปีที่ฉันรอ แล้ววันนี้เธอทำอะไรกับฉัน น้ำเสียงของเขาสั่นสะท้าน แต่กลับฟังได้ชัดเจนในความเงียบงัน หญิงสาวในชุดแดงยืนตัวตรง มือของเธอจับแขนซีโอหนุ่มแน่น แววตายังคงเย็นชาไม่ไหวเอน เพราะเจ็ดปีนั้น ฉันอยู่คนเดียวโดยไม่มีเธอ คำพูดนั้นแทงทะลุเข้าไปกลางอก เขาสะดุ้งเฮือกเหมือนถูกตีด้วยแรงมหาศาล หัวใจเต้นถี่จนเจ็บร้าวไปทั้งอก เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่แล้วกลับก้าวมาข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง เหมือนสัตว์ร้ายที่ถูกผลักไปจนมุม แก้วไวน์ที่แตกยังคงอยู่บนพื้น ปลายรองเท้าของเขาเหยียบลงไป เสียงกรอบแกรบเหมือนเสียงกระดูกหักทำให้หลายคนสะดุ้งจนต้องยกมือปิดปาก ความรู้สึกอึดอัดแผ่ซ่านไปทั่วห้อง ราวกับอากาศกำลังหนาแน่นจนหายใจไม่ออก CEO หนุ่มยืนนิ่ง สายตาคมของเขามองนักบินโดยไม่หลบเลี่ยง ดวงตานั้นสงบแต่แฝงความแข็งกร้าว ถ้าเธอยังรักเธอจริง ปล่อยให้เธอไปเถอะ น้ำเสียงเรียบง่าย แต่แฝงพลังหนักแน่นที่สั่นสะเทือนจิตใจทุกคน นักบินกัดฟันแน่น เสียงกรามบดเข้าหากันดังชัดเจน เขาส่ายหัวแรงๆ ไม่เธอเป็นของฉัน เธอจะต้องกลับมา หญิงสาวก้าวออกมา แสงไฟสะท้อนบนชุดแดงจนแสบตา เธอยืนนิ่งตรงหน้าเขา น้ำตาเอ่อคลอแต่สายตายังคงแข็งกร้าว ฉันไม่ใช่ของใคร ฉันเลือกชีวิตของฉันเอง นักบินได้ยินทุกถ้อยคำ เหมือนฟ้าผ่าลงมากลางหัวใจ เขาสะดุ้งอีกครั้ง มือที่สั่นระริกกำหมัดแน่น สายตาของเขาเต็มไปด้วยความคลั่ง และเงามืดในจิตใจที่ก่อตัวหนาแน่นขึ้นทุกที แขกหลายคนเริ่มล่าถอย เสียงฝีเท้ารีบเร่งดังสอดประสาน แต่บรรยากาศในห้องกลับเงียบวังเวง เงียบจนได้ยินเสียงหอบหายใจของเขา ชัดเจนและหนักหน่วง เหมือนคำเตือนว่าพายุที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในวินาทีต่อไป หัวใจของนักบินเต้นรัว ราวกับกลองศึกที่ถูกตีไม่หยุด เลือดสูบฉีดทั่วร่างจนเส้นเลือดที่ขมับผุดโพน ทุกก้าวที่เขาเดินทำให้พื้นหินอ่อนสะท้อนเสียงดังแข็งกร้าว เหมือนประกาศถึงหายนะที่ใกล้เข้ามา หญิงสาวยืนนิ่ง แม้ร่างกายสั่นสะท้านเล็กน้อย แต่แววตาเธอยังคงแข็งแรงดั่งเหล็กกล้า CEO หนุ่มก้าวออกมายืนข้างหน้า ร่างสูงใหญ่ของเขากลายเป็นกำแพงมนุษย์ กั้นนักบินไว้ไม่ให้เข้าใกล้เธอ นักบินจ้องมองชายตรงหน้า ดวงตาแดงฉานเต็มไปด้วยความเคียดแค้น เจ้าแย่งทุกสิ่งที่เป็นของฉันไป น้ำเสียงต่ำลึกสั่นสะท้อน เหมือนเสียงเครื่องบินเจ็ตที่กำลังจะตก CEO หนุ่มไม่หลบสายตา เขายืนมั่นคง น้ำเสียงสงบแต่เฉียบขาด สิ่งที่เป็นของเธอ เธอทำมันหลุดมือไปเอง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ นักบินสะดุ้งเฮือก หายใจถี่แรงจนอกกระเพื่อม มือกำแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว ความเจ็บปวดและความโกรธสับสนปนเปกัน เหมือนคลื่นยักย้ายโถมซัดไม่หยุด เสียงแขกบางคนร้องเบาๆ เมื่อเห็นประกายความคลั่งในสายตาของเขา บางคนก้าวถอยหลังอย่างหวาดกลัว บางคนรีบวิ่งไปเรียกตำรวจ บรรยากาศที่หรูหราเมื่อครู่ กลับกลายเป็นความโกลาหลอันอึดอัด นักบินหอบหายใจแรง เหงื่อเย็นไหลจากหน้าผาก หยดลงบนเสื้อเชิ้ตจนเปียกชุ่ม เขาเงยหน้ามองเพดานหรูที่มีโคมไฟระย้า แต่ภาพที่เห็นกลับบิดเบี้ยว เหมือนโลกกำลังหมุนวนรอบตัวเขา ฉันเสียเธอไม่ได้ เสียงเขาแตกพร่า เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เธอคือทุกสิ่งที่ทำให้ฉันยังหายใจ หญิงสาวขบเม้มริมฝีปาก ดวงตาแดงก่ำด้วยน้ำตาที่พยายามกลั้นไว้ แต่เธอก็ยังพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ฉันเคยเป็นทุกสิ่งของเธอ แต่เธอเลือกทำลายมันเอง คำพูดนั้นเหมือนมีดที่เฉือนกลางอก นักบินทรุดตัวลงชั่ววูบ เขากำลังต่อสู้กับความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ หัวใจของเขาแตกสลาย เหมือนเครื่องบินที่สูญเสียการควบคุมกลางอากาศ แต่เพียงเสี้ยววินาที เขากลับยกหัวขึ้น แววตาที่เต็มไปด้วยไฟบ้าคลั่งฉายชัดอีกครั้ง มือเปื้อนเลือดจากเศษแก้วเริ่มกำหมัด ความเงียบในห้องเปลี่ยนเป็นแรงกดดันมหาศาล ทุกคนรู้สึกได้ว่าการปะทุครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นโดยไม่มีใครหยุดได้ ร่างของนักบินเริ่มสั่นระริก สายตาของเขาเหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังถูกต้อนจนมุม เสียงลมหายใจดังหอบแรง เหมือนเครื่องยนต์ที่กำลังเร่งสุดกำลังจนควันขาวพวยพุ่งพุ่ง แขกบางคนรีบวิ่งหนีออกไปจากห้องโถง เสียงรองเท้ากระทบพื้นก้องสะท้อน ผสมกับเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่หวาดกลัว บรรยากาศหรูหราที่เคยมี กลับถูกกลืนกินด้วยความตื่นตระหนก แสงไฟจากโคมระย้าเหนือศีรษะส่องลงมา แต่ในสายตาของนักบิน กลับกลายเป็นแสงที่บาดเจ็บแสบตา เหมือนเปลวเพลิงที่กำลังเผาไหม้จิตวิญญาณเขา เขาก้าวไปข้างหน้า เลือดจากมือที่บาดเจ็บไหลหยดลงบนพื้น หยดแล้วหยดเล่า เหมือนสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดที่ไม่มีวันหยุด CEO หนุ่มยังยืนมั่น ท่าทีสงบแต่สายตาแข็งกร้าว เขาเกื้อมือโอบไหล่หญิงสาวไว้แน่น ปกป้องเธอด้วยร่างกายของตัวเอง เหมือนจะประกาศให้ทุกคนรู้ ว่าไม่มีใครจะแตะต้องเธอได้อีกต่อไป นักบินกัดฟันกรอด เสียงฟันขบกันดังก้องในความเงียบ เขาไม่ใช่คนของเธอ เขาไม่มีวันรักเธอเท่าฉัน น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและบ้าคลั่ง หญิงสาวน้ำตาไหลริน แต่เสียงของเธอหนักแน่น เขาไม่จำเป็นต้องรักเท่าที่เธอพูด เขารักฉันมากพอที่จะไม่ทิ้งฉัน ทุกคำของเธอเหมือนตอกตะปูลงไปในหัวใจนักบิน เขาสะอึกหายใจติดขัด เสียงหัวใจเต้นแรงจนดังชัดในหู ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนจะพังทลาย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ท่าทีระแวดระวัง แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องเขา เพราะทุกสายตารู้ว่าเพียงการแตะต้องเล็กน้อย อาจปลุกพายุคลั่งให้ระเบิดทันที นักบินยกมือขึ้น เลือดเปรอะเต็มฝ่ามือสั่นไหว เขาชี้ไปที่หญิงสาวในชุดแดง สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความไม่ยอมรับ เธอเป็นของฉัน เธอจะหนีจากฉันไปไม่ได้ คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องโถงนิ่งงัน ไม่มีใครกล้าขยับ แม้กระทั่งเสียงลมหายใจของแขกบางคนก็แทบไม่ได้ยิน หญิงสาวสะอื้น แต่ยังคงยืนหยัด เธอก้าวออกมาเพียงก้าวเดียว เงาสีแดงจากชุดเธอสะท้อนบนพื้นหินอ่อน เหมือนเปลวเพลิงที่พร้อมเผาผลาญทุกสิ่ง เธอพูดด้วยเสียงที่แตกพร่า แต่เปี่ยมด้วยพลังสุดท้ายที่เหลืออยู่ ฉันไม่ใช่ของใคร ไม่แม้แต่ของเธอ ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมา นักบินเงียบงันไปชั่ววินาที ก่อนที่แววตาของเขาจะเปลี่ยน จากความเจ็บปวดกลายเป็นความบ้าคลั่งเต็มรูปแบบ เขาก้าวพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แรงจนหลายคนร้องเสียงหลง เจ้าหน้าที่รีบขยับเข้าขวาง แต่แรงอาฆาตของเขากลับพุ่งทะลุทุกการป้องกัน เสียงโกลาหลปะทุขึ้นทั่วห้อง แขกผู้มีเกียรติต่างแตกตื่นวิ่งหนี เสียงจานแก้วตกแตกกระจัดกระจาย เสียงร้องไห้เสียงตะโกนและเสียงกรีดร้อง ดังประสานกันจนห้องโถงหรูหรา กลายเป็นสมรภูมิของความโกรธความกลัวและความรักที่ถูกทำลาย และในใจของนักบิน มีเพียงเป้าหมายเดียว หญิงสาวในชุดแดงที่เขาเชื่อว่าเป็นของเขา แม้ทั้งโลกกำลังถล่มทลายตรงหน้า เสียงโกลาหลในห้องโถงยังคงดังสะท้อน แต่ในช่วงชั่ววินาทีนั้น หญิงสาวก้าวออกมาข้างหน้า เธอยกมือขึ้นสูง ดวงตาแดงก่ำด้วยน้ำตา แต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว พอแล้ว เสียงเธอดังก้องจนทุกคนเงียบงัน แม้แต่นักบินที่กำลังคลั่ง ก็หยุดชะงักไปเพียงชั่วครู่ สายตาของเขาสั่นไหว เหมือนเด็กที่ถูกดุอย่างแรง เธอก้าวเข้ามาใกล้ หยดน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ริมฝีปากยังคงยิ้มจาง เธอเคยเป็นความรักของฉัน เสียงเธอสั่นสะท้าน แต่ทุกอย่างมันจบไปแล้ว วันนี้ฉันต้องการเพียงอิสระ นักบินหอบหายใจแรง เขายกมือที่เปื้อนเลือดขึ้น เหมือนจะคว้าเธอเอาไว้ แต่กลับหยุดกลางอากาศ นิ้วสั่นระริกไม่อาจแตะต้องเธอได้ ดวงตาของเขาเอ่อคลอด้วยน้ำตา ครั้งแรกในค่ำคืนนั้น ความคลั่งเริ่มสั่นสะท้อนด้วยความเจ็บปวดจริงแท้ เขาก้าวถอยหลัง เสียงแก้วที่แตกบนพื้นดังกรอบแกรบ เหมือนเสียงหัวใจที่แตกสลายอีกครั้ง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรีบเข้ามาล้อม แต่เขาไม่ได้ต่อต้าน เพียงยืนนิ่งมองเธอในชุดแดง แสงไฟสะท้อนบนเธอเหมือนนางฟ้าที่เขาเกื้อมไม่ถึง ริมฝีปากเขาขยับเบาๆ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หญิงสาวหลับตาแน่น เหมือนรวบรวมความกล้าสุดท้าย ก่อนจะหันหลังให้เขา เธอเดินเคียงข้างซีโอหนุ่ม ฝีเท้าเธอมั่นคง แม้หัวใจยังสั่นสะเทือน เสียงส้นรองเท้าดังก้อง ก้องยาวไปจนถึงบานประตูใหญ่ของห้องโถง และเมื่อประตูปิดลง ความเงียบก็กลืนกินทุกสิ่ง เหลือเพียงนักบินที่ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืด ถูกทิ้งไว้กับเศษแก้ว ไวน์แดง และหัวใจที่ไม่เหลือใครอีกต่อไป เรื่องราวค่ำคืนนั้น จบลงด้วยการสูญเสียที่ไม่มีวันย้อนคืน เธอได้อิสระ เขาได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การครอบครอง แต่เป็นการปล่อยให้คนที่รัก ได้มีความสุขแม้ไม่ใช่กับตนเอง